สวัสดีครับ ผมสอ Sai Rung อปสนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีนะครับ สอนวิธี การตัดเดือยนะฮะ ตัดเดือยโดยที่เราไม่ใช้ เทียนนะครับ โดยที่เราไม่ใช้เทียน แล้วเลือดจะไม่ออกนะครับ เรามีวิธีนะครับ เรามีวิธีการตัด นะฮะ โดยที่เลือดไม่ออกเลยนะครับ แต่บางคนนะครับ บางคนเขา ใช้ เทียนนะครับ เอาเทียนรองแล้วก็ตัดเลยนะครับ มันก็ เลือดก็ไม่ออกครับ เพราะเทียนก็จะไปอุดอยู่ ใน ทางเลือดเขานะครับ แต่นี้เรามาสอนวิธีที่เราจะไม่ใช้เทียนนะครับ เราจะไม่ใช้เทียน ครับ ตัวนี้คือพ่อพันธุ์ครับ นะครับ เจ้าดุกดิกนะฮะ นะครับ ตัวนี้คือเจ้าดุกดิกนะครับ อายุ ขวบกว่าครับ ขวบ ประมาณขวบเจ็ดแปดเดือนนะครับ ตัวนี้ สวยนะครับ ตัวนี้ นะครับ สองแปดนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาชมวิธีการตัด เดือยเลยนะครับ เดือยยาวแล้ว ตัดเดือยออกเพราะอะไรครับ เออ หนึ่งนะครับ เวลาไปทับตัวเมียแล้วเดือยมันไปเหยียบไปทิ่มหลังของตัวเมียนะครับ มันก็ ทำให้ตัวเมียไม่อยากให้ทับนะครับ แต่นี่เราตัดออกนะครับ ตัดออก มันเป็นผลดีครับ บางทีนะครับ เดือยยาว ปล่อยเดือยยาว ก็สะดุดเดือยตัวเองก็มีนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยววันนี้เรา พามาชมการตัดเดือยนะครับ <laughs> เดือยยาวเปื่อยเลยนะครับ ผมก็ไม่มีเวลาสักเท่าไหร่นะ นะครับ เดือยนี้ขายได้นะครับ เดือยนะครับ เดือยตัวนี้ขายได้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
Okay.
หนึ่งนะครับ เราต้องยกขาสูงๆนะครับ ยกขาสูงๆเลยนะครับ ยกขาสูงๆเพื่อ เพื่อไม่ให้เลือดนะครับ เพื่อไม่ให้เลือดมันมันลงลงเท้านะครับ เราก็เลย ยกขาสูงๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการตัดเลยครับ นะครับ ดูนะ เอาเราจะตัดไว้เหลือประมาณสักหนึ่งเซนนะครับ เดือย นี่นะครับ เห็นไหมครับ นะ พอเราตัดแล้วนะครับ มันก็เข้าเนื้อนะ มันเข้าเนื้อแต่เลือดไม่ออกนะครับ ครับ เลือดไม่ออกนะครับ นี่นะครับ คือวิธีการตัดเดือยนะครับ วิธีการตัดเดือยโดยที่เราไม่ใช้เทียนนะครับ แล้วเขาก็ไม่เจ็บนะครับ เลือดก็ไม่ออกนะครับ เลือดก็ไม่ออก มันก็ทำให้เขาไม่เจ็บนะครับ ไม่เสียวนะครับ ถ้าอย่างเราตัด ในเคสนะครับ บางเคส เราเอาเทียนนะครับ เอาเทียน อ่าลองแล้วก็เลื่อยปกตินะครับ อันนั้น อันนั้นคือ เลือดบางทีก็เลือดออกเลือดซึมนะครับนะครับ นะครับ เดือยตัวนี้นะครับ เดือยตัวนี้ยิ่งยาวยิ่งดีขายได้ครับ เดือยตัวนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เดือยที่สองเลยครับ ยกขาสูงๆแบบนี้นะฮะ ยกขาสูงๆแบบนี้ แล้วเราก็กะประมาณหนึ่งเซนครับ นะครับ ก็ตัดไปเลย แล้วก็เรามาทำแต่งเพราะตัวเมียเขาไม่ให้ทับนะครับ โอเคนะครับ นะครับ สองอันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ นะครับ เลือดไม่มีซึมสักนิดเลยนะครับ นะครับ นี่คือผลลัพธ์ ที่ดีนะครับ เราก็เอามา ถู เดือยให้เขาหน่อยนะครับ เพื่อแต่งให้เขา ดูสวยงามนะครับ มันไม่ไปแทงหลังตัวเมียนะครับ ครับ อันนี้คือผลดีที่เราตัดเดือยนะครับ ไก่ตัวนี้ตีตอครับ ตัวนี้ตีตอ เห็นไหมครับ ถ้าเราดูนะฮะ ดูเดือย เดือยปุ๊บนะครับ เดือยเขาจะไปทางนิ้วก้อยนี่คือตีตอจัดนะครับ นะครับ คอยสังเกตนะฮะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ นะครับ ก็ประมาณ เราก็เหลือไว้ประมาณเซนหนึ่งนะครับ นี่คือเจ้าดุกดิกนะครับ เจ้าดุกดิก นะครับ ไก่ ขวบ ขวบกว่าครับขวบเจ็ดแปดเดือนนะครับ นะครับคลิปนี้นะครับคลิปนี้มีประโยชน์ต่อ คนรักไก่ชนนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ ว่างวดหน้าเราจะมีคลิปอะไรดีๆมาให้ ท่านผู้ชมได้ชมกัน อีกนะครับ ครั้งต่อไปนะครับครั้งต่อไปผมก็จะหา วิธีที่จะเอามารีวิวในการรักษาไก่เป็นดอกนะครับ อ่าผมใช้ยาตัว ที่ไก่เป็นดอก ผมเป่ายา นะครับ ไม่เกินสามครั้งครับ หายหายปิดทิ้งเลยครับ นะครับไก่เป็นดอกไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าเป็นดอกแล้วลงคอลงกระเพาะแย่นะครับนะครับ ฝากด้วยครับฝากด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ